สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังถึงผลลัพธ์ของกิจกรรมปฏิรูปพรรคที่เราเรียกว่าก้าวไกล Next กันนะครับ ตลอดเวลาที่ผ่านมามีการเข้าร่วมกิจกรรมกันอย่างอบอุ่นนะครับทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ พวกเราก็เดินทางไปทั่วประเทศแล้วก็หาข้อมูลหาคำแนะนำในการที่จะมาปฏิรูปพรรคซึ่งผมสรุปได้เป็น 4 ข้อสั้นๆครับข้อที่1นะครับก็เรื่องเกี่ยวกับผู้แทน ข้อที่ 2 ก็คือเรื่องเกี่ยวกับนโยบาย ข้อที่ 3 ก็คือเรื่องของการสื่อสาร ส่วนข้อที่ 4 ก็คือการมีส่วนร่วมของพรรคก้าวไกล ข้อที่1นะครับก็เรื่องเกี่ยวกับผู้แทนคำแนะนำของพี่น้องประชาชนก็คืออยากเห็นผู้แทนที่ไม่เป็นงูเห่านะครับที่มีอุดมการณ์แล้วก็มี DNA แบบพรรคก้าวไกลอาจจะถามว่า DNA แบบพรรคก้าวไกลคืออะไร ผมว่ามีอยู่ 3 ข้อสั้นๆเหมือนกันครับ ข้อที่ 1 ก็คือการทำงานเพื่อการเปลี่ยนแปลงนะครับ ข้อที่ 2 ก็คือการรักษาหลักการมากกว่าผลประโยชน์ส่วนตนอาการข้อที่ 3 DNA ข้อที่ 3 ก็คือการที่คิดว่าอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน มีสมดุลระหว่างการทำงานในพื้นที่อย่างเข้มแข็งและในขณะเดียวกันก็ทำงานในสภาได้อย่างเข้มข้น
ความจริงต้องบอกว่าข้อเสนอจากก้าวไกล Next ครับในหัวข้อเรื่องการจัดทำนโยบายเนี่ยเป็นหัวข้อที่มีจำนวนข้อเสนอเยอะที่สุดเป็นอันดับที่ 1 พอเราสรุปใจความสำคัญทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่าถ้าสรุปคำเดียวเลยนะที่เป็นการกำหนดกระบวนการจัดทำออกแบบ แล้วก็สื่อสารนโยบายในอนาคตคือการเพิ่มการมีส่วนร่วมนะครับเพราะฉะนั้นเราจะทั้งหมด 4 อย่างนะครับ1อย่างในส่วนต้นน้ำ2อย่างกลางน้ำแล้วก็ 1 อย่างปลายน้ำ
เราได้ทำการลงพื้นที่ไปรับฟังเสียงรับฟังปัญหาของประชาชน และเราพบว่าปัญหาในแต่ละพื้นที่นั้นมีบริบทที่แตกต่างกันไป ดังนั้นต่อจากนี้จะทำนโยบายที่สอดคล้องกับบริบทพื้นที่และปัญหาของทุกๆคน เพื่อแก้ปัญหาให้ทุกคนอย่างเท่าเทียม
เราจะจัดทำแพลตฟอร์มที่เรียกว่าตลาดนโยบาย คือเป็นแพลตฟอร์มที่ให้ประชาชนสามารถเข้ามาเสนอข้อเสนอเชิงนโยบายอย่างละเอียดได้เลยนะครับ ก็คือเข้ามาอาจจะบอกว่าอยากให้ทำนโยบายนี้เขียนรายละเอียด อาจจะมีการแนบวิดีโอ แนบสไลด์แนบข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อประกอบการตัดสินใจ แต่ถ้าเพื่อนๆเข้ามาในเว็บไซต์และเกิดเห็นชอบ หรือเห็นด้วยกับนโยบายนั้นก็สามารถกดคลิกสนับสนุนได้นะครับ และก็ถ้าเกิดว่านโยบายไหนที่ถูกเสนอมาแล้ว ได้รับการสนับสนุนเยอะเป็นพิเศษนะครับ เราก็อาจจะมีการเชิญนะครับผู้เสนอนะครับหรือว่าผู้สนับสนุนนโยบายนั้นเนี่ยเข้ามานำเสนอกับทีมนโยบายพรรคโดยตรงเลยกับผู้บริหารพรรคโดยตรงเลย เพื่อมาอธิบายรายละเอียด ถ้าเป็นอะไรที่เราเห็นตรงกันก็สามารถขับเคลื่อนเป็นนโยบายของพรรคได้
และที่สำคัญนโยบายดั้งเดิมที่มีมาตั้งแต่สมัยอนาคตใหม่ เราก็จะไม่ทิ้ง ไม่ว่าจะเป็นชาติพันธุ์ แรงงาน การยกเลิกเกณฑ์ทหาร ปฏิรูปกองทัพ เราจะพัฒนานโยบายไปด้วยกันค่ะ
สื่อที่ผ่านมาของก้าวไกล ถ้าจะพูดจริงๆมันก็ต้องย้อนไปถึงอนาคตใหม่เลยเนาะทุกคนก็ทราบกันดีอยู่แล้วแหละว่าเราใช้สื่อมากมายมหาศาลขนาดไหนนะคะ แต่ว่าตั้งแต่อนาคตใหม่จนมาถึงก้าวไกลอีกเหมือนกันที่มันจะมีเสียงสะท้อนมาตลอดเวลาเลยว่า บางเรื่องที่เราอาจจะพูดแล้วเนี่ยทำให้คนเข้าใจโดยแจ่มแจ้งไม่ได้ อาจจะเป็นเพราะว่าข้อมูลมันมีเยอะ มันมีเรื่องที่เราต้องทำเยอะ แล้วก็ต้องจัดการให้มันเป็นระบบที่ราชการยอมรับก้าวไกล Next เป็นสิ่งที่พูดเป็นภาษาคนทั่วไปมากขึ้น สิ่งที่เราได้รับฟังหรือว่าสิ่งที่เราคิดหรือว่าสิ่งที่เราคุยกันเองที่หลังบ้านเนี่ยเอามาปรับปรุงงานให้มันดียิ่งขึ้น นอกจากเรื่องของภาษาที่ใช้ง่ายขึ้นแล้วเนี่ยมันต้องมีช่องทางสื่อสารรสนิยมคนหรือว่าธรรมชาติของคนยุคนี้มันก็ก้าวไปกับสิ่งที่เกิดใหม่ขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเลือกสื่อที่หลากหลายมากขึ้น ให้ไปถึงตรงใจคนมากที่สุด แล้วก็ต้องคิดเผื่ออนาคตด้วยอะค่ะว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป เราต้องมั่นคงในสิ่งที่เราจะนำเสนอเสมอ สิ่งที่มันสำคัญที่สุดก็คือ เราต้องเป็นตัวเองอย่างที่เราเป็นอยู่ และเป็นแบบที่ดีที่สุดณขณะนั้นๆเสมอ มีการสื่อสารกันแบบเพื่อนจริงๆอะเราจะกลับมาพูดกัน ฉันมิตรเหมือนเดิมว่าเนี่ยเราสื่อสารกันระหว่างคนที่ คิด ระหว่างคนที่อยู่ประเทศเดียวกัน ระหว่างคนที่ผจญสถานการณ์เดียวกัน เราก็จะก้าวไปด้วยกันนะคะ
กิจกรรมก้าวไกล Next นี้นะครับเป็นแค่จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่
คิดว่าหลังจากสถานการณ์โควิดคลี่คลายไปแล้วเนี่ยการทำกิจกรรมของสมาชิกสัมพันธ์ก็น่าจะมีมากขึ้น โดยรูปแบบของก้าวไกลที่เราตั้งใจกันเอาไว้คือจะเป็นการทำงานร่วมกับจังหวัด ซึ่งผ่านคณะทำงานจังหวัด ซึ่งก็ถ้าในฝ่ายของพรรคก็คือฝ่ายเครือข่ายที่จะเป็นคนดูแล ทั้งเกี่ยวกับเรื่องการเปิดเวทีเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็น การระดมการรับสมัครสมาชิก การเข้าถึงสมาชิกในพื้นที่ ซึ่งคิดว่าหลายคนอาจจะยังไม่ได้แบบสะดวกในทางออนไลน์มากนัก ก็คือจะมีคณะทำงานจังหวัดเวลาเปิดเวทีทุกครั้งเราก็จะมีการรับสมัครสมาชิก
นอกจากนี้นะครับการสนับสนุนการอุดหนุนพรรคก้าวไกลนะครับทีมทำงานของพรรคก้าวไกลทั่วประเทศเนี่ยจะทำได้ง่ายขึ้นนะครับทุกท่านสามารถอุดหนุนผ่านบัตรเครดิตได้อุดหนุนผ่านการซื้อสินค้าของพรรคได้และยังอุดหนุนผ่านการเข้ามาร่วมกิจกรรมกับเรานะครับในทุกๆกิจกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ไป
นอกจากเข้ามาร่วมระดมทุนอันนึงคือจริงๆสิ่งที่เราต้องการคือการมีส่วนร่วม เพราะทุกครั้งที่มีการจัดกิจกรรมพวกนี้ที่แน่ๆเลยคือมันเป็นการเปิดพูดคุยแล้วฟังแลกเปลี่ยนความคิดเห็นด้วย ซึ่งอันนั้นน่าจะเป็นประเด็นหลักอันนึงอะค่ะ
เข้ามาช่วยกันสร้างช่วยกันทำพรรคก้าวไกลให้เป็นพรรคการเมืองที่จะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ไปด้วยกันครับผม
ผมก็เชื่อว่าพรรคก้าวไกลจะไปถึงเป้าหมายในการที่จะเป็นพรรคมวลชน ที่ไม่ได้ยึดติดแค่พิธาไม่ได้ยึดติดแค่ชัยธวัฒน์ไม่ได้ยึดติดแค่รังสิมันต์โรม แต่จะเป็นพรรคที่มีพี่น้องประชาชนอยู่ในทุกอนูขอบคุณครับ